การที่พระเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทำให้รอมฎอนมีไว้นั้น เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ที่ถาวรตลอดไป นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะสร้าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ต่อประชาชาติ ต่อมนุษยชาตินะครับในเดือนรอมฎอนเนี่ย เอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้แจงไว้ชัดเจนในอายะห์ นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน ฮุดัลลินนาสวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน ความว่า เดือนรอมฎอนนั้น เป็นเดือนที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมา ในฐานะข้อแนะนำสำหรับมนุษย์ และเป็นหลักฐานอันชัดเจนเกี่ยวกับ ข้อแนะนำ และเกี่ยวกับ สิ่งที่จำแนกระหว่างความจริงต่อความเท็จ ในอายะห์นี้เนี่ย เราจะเห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเป้าหมายของรอมฎอนไว้อย่างชัดเจนนะครับ เป้าหมายรอมฎอนที่กำหนดอยู่ในอายะห์นี้นั้นก็คือมะกอซิดุลอายะห์ หรือที่เราเรียกกันว่าเป้าหมายของอายะห์นั่นเอง นะครับ เหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะสื่อสารให้เรารู้ว่า ในเมื่อรอมฎอนนะครับ ในเมื่อรอมฎอนคือเดือนแห่งอัลกุรอาน ดังนั้น ก็จงใช้ชีวิตกับอัลกุรอานให้มากที่สุด อ่านอัลกุรอานให้มากที่สุด ศึกษาอัลกุรอานให้มากที่สุด จนกว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางความคิด สติปัญญาความรู้สึกจิตสำนึกและค่านิยม จนกว่าความคิด สติปัญญาความรู้สึกจิตสำนึกและค่านิยมแห่งอัลกุรอานจะถูกปลูกไว้ นะครับชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานอัลลอฮ์ต้องการให้เรา อยู่กับอัลกุรอานให้มากที่สุดนะครับ ดังนั้น จากตรงนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูถึงพฤติกรรมของมุสลิมในเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ย มันเป็นพฤติกรรมที่ ทำให้ความหมายของอายะห์เนี่ยได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เราจะเห็นว่าพฤติกรรมของมุสลิมในเดือนรอมฎอนนั้น เหมือนกับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานว่า ชะฮรุรอมฎอน อัลลซีอุนซิลฟีฮิตตออามวะชะรอบ เดือนรอมฎอนนั้นเปรียบเสมือนกับว่าเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานไว้ ซึ่งอาหารการกิน และเครื่องดื่มต่างๆด้วยเหตุนี้เราจะเห็นว่าเราไปที่ไหนก็ตามแต่นะครับที่มีมุสลิมอยู่ ที่ไหนสักแห่งนะครับก็จะเต็มไปด้วย ผู้คนที่ ขายอาหารและเครื่องดื่ม นะครับพฤติกรรมของมุสลิมนั้นเห็นได้ชัดเจนว่า เหมือนกับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอายะห์ ที่ว่าชะฮรุรอมฎอน อัลลซีอุนซิลฟีฮิซซัยวัลลิบาส เดือนรอมฎอนนั้นเปรียบเสมือนกับเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานไว้ซึ่ง แฟชั่นต่างๆด้วยเหตุนี้ นะครับเราจะพบว่า ในท้องตลาดนะครับจะเต็มไปด้วย ผู้คนที่ขายเสื้อผ้าแฟชั่น โต๊ะแฟชั่นอาบายะห์แฟชั่นแม้แต่อาบายะห์ก็เป็นอาบายะห์แฟชั่น นะครับ พฤติกรรมของมุสลิมเช่นกันนะครับเราจะพบว่า พฤติกรรมของพวกเขานั้นได้เปลี่ยนอายะห์นี้ไปแล้วนะครับเสมอกับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ชะฮรุรอมฎอน อัลลซีอุนซิลฟีฮินนาวมิวัรรอฮะ เดือนรอมฎอนนั้นเปรียบเสมือนกับเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานไว้ ซึ่งบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อนและการนอน ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกนะครับ คำคมที่เราจะฟังอยู่ประจำนะครับเมื่อถึงรอมฎอนปั๊บเนี่ย นอนก็เป็นอิบาดะห์ คำว่านอนนะเป็นอิบาดะห์เนี่ยในเดือนอื่นจะไม่เกิดขึ้นจะไม่ปรากฏเราก็ยากที่จะฟังนะครับแต่เมื่อมาถึงรอมฎอนปั๊บเนี่ย ไม่รู้ว่าสุนนะห์อันนี้มันเกิดขึ้นมาจากไหนนะครับก็บอกว่าเดือนในรอมฎอนเนี่ยการนอนก็เป็นอิบาดะห์ ด้วยเหตุนี้เราจะเห็นว่า เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนให้การพักผ่อน นอนนะครับ